สวัสดีครับผมสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิโทรเอาแนวทางลาวพัฒนาของช่างคม วันจันทร์ที่แปด กันยายนสองห้าหกแปด เมื่อวันศุกร์ที่หาของช่างคมเขาตะเลขวิ่งพี่น้อง เขาตะแปดเลขมันออก เจ็ดห้า พวกเลขบนออกเจ็ดห้า เลขล่างออกแปดเจ็ดเขาตะเลขวิ่งได้พี่น้องได้ของช่างคม เที่ยงแล้วก็สิโทรเอาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาถ่าสิมาเอาแนวทางของ ยายพรเนาะพี่น้องเลขเพิ่นเข้ามาเก้างวดแล้วเนาะพี่น้องรัฐบาลไทย มาถ่ากับมาได้จังหวะกับ เที่ยงสิมาเอาแนวทางลาวพัฒนาของช่างคมเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเขียนวันที่ก่อน วันจันทร์ วันจันทร์ที่แปด โอ้ยเลขแปดไหม มาดากเหี่ยวเลย ช่างคม
โอ้
ช่างคมตำลาว เนี่ย เป็นไงแม่
แต่ยาหันทางนี้ตัวเดียวกันน้ำเอาหั่นล่ะ
มาตะวัดเอา เอาอันนี้อันนี้มาตะวัดด้วยกันเนี่ย
จ้า
หัวตะมาตะวัดด้วยกัน ไปวัด
อืม
อันนี้เอาเลขเล่าช่างคม
อืม
มันพักเที่ยงกินข้าวแล้วที่ วิ่งบนล่างเพิ่นได้โทษหรอก เพิ่นกินข้าวอิ่มไปบน คันบ่โทษตอนเที่ยงก็บ่ได้
อืม
เพราะว่าเพิ่นทำงานนะ เลขจิต
เลขเฮ็ดได้ตัวเดียวกันกับเราหั่นล่ะเลยไปบอกบอกเพิ่นนั่นนั่นนั่นเจ็ดสองสองเจ็ดหกสองสองหกแปดเก้า
อืม อืม
เลขตัวเก้าก็เป็นหกสามสิมาบ่หกสามหนึ่งคือมาดูแท้
โอ้ยมาได้คือกัน
อืม
มาได้คือเก่า
เลขล่างไม่ได้หกสามเลขบนเลข
อืม
เลขบนได้แปดก็มันขึ้นแต่เป็นแปดเก้า
ครับ ครับเดี๋ยวโทรเอาเลขช่างคมแป๊บหนึ่งครับ
จ้า เราบ่เท่านั้นละหามันบ่ถือ
อืม มันก็ธรรมดานะ
จ้า
ไปเป็นแนวทาง เฮาบ่ แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักเขากับเขาก็ผ่านดอก
จ้า
ไปเป็นแนวทางเขาบ่ได้บังคับเขาซื้อเด้
แม่น สูตรบนมันได้แปดแปดคันขึ้นแต้มมันแปดเก้า
ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
พ่อสร้างขอเล่าพัฒนาในวัน วันจันทร์ที่แปด
ครับผม
กินข้าวอิ่มแล้วบ่
มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานตัวครับ
เอ้าโอ้ยบ่รู้จัก วานไปเฮ็ดงานแหมโอ้วันพระบ่ไปเฮ็ดงาน
ครับมื้อนี้บุญข้าวสากเลยหยุด
โอ้ บ่รู้จักคันรู้จักว่าบ่ได้ไปว่าหยุดเนี่ยก็ไปหาแล้วเนาะ
ครับผม
เอาเอาคือเก่าโทรเอาก็เอาคือเก่าพ่อสร้าง
เออโทรเอาก็ตัวเดียวกันล่ะกลับมาเอา
เออ บ่แล้วว่าใคร เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นหน้าเห็นหนวด
โอ้
เอาวิ่งตัวใดพ่อสร้าง
วิ่งตัวเก้าล่ะครับผมแปดครับเก้า
แปดกับ
นั่นตัวเดียวกัน
บ่บ่อันนี้เลขเล่าดิแม่
<laughs> อี
อันนี้เลขเล่าของเพิ่น
ได้ด้านไปเข้าดิอืม
แปดกับเก้า
แปดกับเก้า
เลขติดเด้
สองสามสี่
สอง สามสี่
อืม
จับคู่
แปดสอง
แปดสองบ่
ครับ
แปดสอง
แปดสาม
แปดสาม
แปดสี่
แปดสี่บ่รู้บ่รู้บ่รู้จักว่า หยุดเนาะวันพระ
อืมมันพระมือ
อืม ทั้งมันเป็นบุญเขาสากความเนาะ
เก้าสอง
เจ้าไปยายเขาสั่งกันแล้วเมื่อกี้นี่
อืม ไปหน้าบ่
จ้า
เก้าสามบ่
ครับ เก้าสี่
เก้าสี่
ครับผม สามแปดสี่
สาม แปดสี่
ครับห้าเก้าสอง
ห้าพระเลขห้า
อืม
ห้าเก้าสองเอาอันนี้อัน
วิ่งเน้นลักแปดนะครับ
ครับ สอมสอกับมดสีตัวนี้
ตัวหนังสืองาม
เลขเลขวิ่งเน้นแปดบ่
ครับผมเน้นแปดสองกับแปดสี่
แปดสอง
แปดสี่
แปดสี่อืม
สามตัวสามแปดสี่
เลข สามแปดสี่
ห้าเก้าสองเป็นตัวรอง
ห้าเก้าสองตัวรองสิ
ครับผม
ตัวเด็ดเลขอ่ะ
เออตัวเด็ดเลยบ่
ตัวเด็ดเลขลงไป
โอ้ ตัวเด็ด
ล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์เลขโป้งโลดบนอย่างเดียวพร้อม
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
เก้าสอง
เก้าสอง
เนี่ย
ปาติโท พอสร้าง
ครับ
ตอนนี้อยู่เฮียนเซียนกุจิก
อ๋อครับผม
อันเซียนกุจิกขึ้นว่าเก้าสองล้านเปอร์เซ็นต์ว่าท่าน
ครับ
เจ็ดสองเก้า
เออมันตรงกับมันตรงกับของเพิ่น
เจ็ดเก้าสองเจ็ดสองเก้าสามตัว
อืม
สามตัวได้ตัวเดียวโคโลเลย เออเรียกวิ่งพวกฮิตเสีย
เออเลขวิ่งของเพิ่นบ่ผิด
วิ่งเจ็ดตัวเดียวเลย
เอา <coughs> โอ้ยสูบยาผิดจัง เอาพอสร้างอันวิ่งวิ่งวิ่งแปดกับเก้าเนาะ
ครับผม
เน้นแปด
ครับผม
เลขที่ได้ประกบกับสองสามสี่
ครับผม
จับคู่ก็มีแปดสองแปดสามแปดสี่เนาะ
ครับ
เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ แต่ว่าตัวเน้นเน้นแปดสองกับแปดสี่เน้นติดแปดหมดเลยบ่
ครับผม
อ๋อเน้นติดแปดหมดส่วนเลขสามตัวกับตัวเน้นก็คือ สามแปดสี่เนาะ
ครับ
ตัวรองเนี่ยก็คือห้าเก้าสอง
ครับผม
ขอบคุณหลายๆพ่อสร้าง พ่อสร้างสวัสดีครับ
ครับ
เสียงแตกแซวๆยกสมุนกันเลย
เอกเรามันเขาอยู่
เออเขาดี
เราเราจับเลขประจำนี่เรา
เออมันหัวตะลุดมันหัวตะลุดเมื่อเมื่อนั่นละ เมื่อเลขเล่ามันหัวตะลุดเมื่อวันศุกร์กัน แต่ว่าเลขวิ่งเล่าเขาแปดอยู่ด้วยล่ะ เลขเล่าเขาแปดดิ เขาดีอยู่
โอ้ยคนวิ่ง
สูบแต่ยาเอาก็ได้
อ่ะ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา
เขาใช้แต่กัน
มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพานเนาะ อ่ะขอบคุณพอสร้างหลายๆเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม